สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้แอดมินก็จะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเงินเยียวยามาตรา สี่สิบ สิบ จังหวัดที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาให้รีบเช็คสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยา สอง เดือนรวดเดียว หนึ่งหมื่น บาท ข้อมูลข่าวสารจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญมารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะหลังจากที่คณะรัฐมนตรีครม.ได้ให้กระทรวงแรงงานเร่งตรวจสอบยืนยันตัวตนผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือและให้โอนเงินให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดใน สิบ จังหวัดก่อนเวลากำหนดภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกสี่ พร้อมทั้งให้ผู้ที่ลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เพิ่มเติมในพื้นที่ สิบ จังหวัดต้องเป็นผู้ลงทะเบียนและจ่ายเงินสมทบงวดแรกภายในวันที่ สิบ สิงหาคม สองห้าหกสี่ ส่วนพื้นที่ สิบเก้า จังหวัดต้องเป็นผู้ลงทะเบียนและจ่ายเงินสมทบงวดแรกภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกสี่ ล่าสุด ประกันสังคมได้โพสต์แจ้งข้อความระบุไว้ว่าข่าวดีเช็คได้เลย สิบ จังหวัดรับ สอง เดือนรวดอัปเดตล่าสุดจากประกันสังคม สิบ กลุ่ม จังหวัดแรกประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ยะลา ปัตตานี นราธิวาส และสงขลา ถ้าท่านได้รับสิทธิ์สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนและจ่ายเงินภายในวันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคม สองห้าหกสี่ ท่านจะได้รับเงินเยียวยา สอง เดือน จะโอนเงินให้ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกสี่ นี้ สรุปแล้ว สอง กลุ่มที่จะได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่น บาท เดือนนี้มีดังนี้ หนึ่ง กลุ่ม สิบ จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ยะลา ปัตตานี นราธิวาส และสงขลา ที่ลงทะเบียนและจ่ายเงินเยียวยาภายในวันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคม สองห้าหกสี่ ส่วนกลุ่มที่สองคือ กลุ่ม สาม จังหวัดได้แก่ชลบุรี ฉะเชิงเทรา และพระนครศรีอยุธยาที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกสี่ โดยทางประกันสังคมจะทำการโอนเงินรวดเดียว หนึ่งหมื่น บาทภายในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกสี่ ถ้าหากไม่ได้รับสิทธิ์รอยื่นทบทวนสิทธิ์มีเวลายื่นถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้า หกสี่ หากได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาประกันสังคมแล้ว ให้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อรอรับการโอนเงินได้เลยค่ะ วิธีเช็คสิทธิประกันสังคมล่าสุดสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง กดคลิกตรวจสอบสิทธิตามสถานะผู้ประกันตนของท่าน ถ้าอยู่ในมาตรา สามสิบสาม ก็ให้คลิกไปที่มาตรา สามสิบสาม ถ้าอยู่ในประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็ให้คลิกไปที่มาตรา สามสิบเก้า และถ้าอยู่ในประกันตนมาตรา สี่สิบ ก็ให้คลิกไปที่มาตรา สี่สิบ สอง กรอกบัตรประจำตัวประชาชนและรหัสยืนยันที่เห็นอยู่บนหน้าจอ สาม กดตกลง สี่ ระบบจะแสดงผลได้รับสิทธิ์ของท่าน หากได้รับสิทธิ์จะขึ้นตัวอักษรสีเขียว ให้ท่านรีบผูกพร้อมเพย์และเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน หากไม่ได้รับสิทธิ์จะขึ้นสีแดง ให้ท่านรีบดำเนินการยื่นทบทวนสิทธิ์ที่สำนักงานประกันสังคมโดยด่วน อย่างไรก็ตาม สิบ จังหวัดรับเยียวยา หนึ่งหมื่น บาท ที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหา และจะได้รับเงิน สอง เดือนรวดเดียว หนึ่งหมื่น บาท ภายในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกท่านนะคะ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้ก็อย่าลืมไปยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ ก็แสดงความยินดีสำหรับท่านไหนที่ได้รับเงินเยียวยาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบข้อมูลข่าวสารแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ